เชียงใหม่ ผืนดินแห่งล้านนา สายบุญค้ำฟ้า ยังศรัทธารับพลังบวก สักการะพระธาตุศรีจอมทอง ขอพรพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ บนแดนบุญเหนือนภา เสริมบารมีแก่ผู้สักการะบูชา
ความสุขสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้า บุคคลที่ข้าพเจ้ารัก และกัลยาณมิตรทุกท่าน
ไหว้พระวัดลอยเคราะห์ ให้ชีวิตมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ลอยเคราะห์ลอยโศกให้หมดไป กราบหลวงพ่อทันใจ บันดาลความหวังใหม่ ช่วยให้ชีวิตมีแต่ความสำเร็จ
ใครไม่เขิน ใครเขิน เอ๊ต้องเด็ด
สูงที่สุด สวยที่สุด รวยที่สุด สุขสุดๆ ดอยอินทนนท์ แดนหิมพานต์ ต้นธารเมืองไทย ภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศ เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวก รับพลังจากธาตุลม ที่จังหวัดเชียงใหม่